มาค่ะทุกคนหลังจากที่เรา
Eccoci qua. Allora, benvenuti qui alla Casina Rosa di Santa Marinella.
แต่งเนื้อแต่งตัวพร้อม แล้วก็เริ่มเข้าสู่พิธีแล้วค่ะ ก่อนอื่นมา ทำความรู้จักก่อน
Oggi celebriamo un momento unico e irripetibile,
ว่าการแต่งงานในอิตาลีก็จะมี
l'unione di Alessandro Scappini
2 แบบนะคะ แบบแรกก็ เป็นการจัดงานแต่งในโบสถ์ก็จะเป็นการจัดงานที่ใหญ่นะคะส่วนใหญ่คนที่แต่งงานกันครั้งแรก
e di Prapon Buawan. Questo non è solo un atto giuridico, ma è una promessa di vita,
สาวๆ หนุ่มๆนะคะก็จะจัดงานกันที่โบสถ์เป็นส่วนใหญ่
un progetto che oggi prende forma davanti alla legge e alle persone più care.
ค่ะก็จะมี ขั้นตอน ต่างๆยุ่งยาก หน่อยนะคะการจัดเตรียมงานก็จะยิ่งใหญ่หน่อยส่วนแบบที่2ก็
La loro storia è una storia che sembra scritta dal destino.
เป็นการแต่งงานใน Comune เป็นการแต่งงานในอำเภอนะคะการจัดงานก็จะเป็นเล็กๆแล้วแต่เราเลยค่ะ
Si sono conosciuti online, quasi per caso. Lei lavorava sulle navi da crociera,
ส่วนใหญ่ การแต่งงานครั้งที่2ของคนที่นี่ ก็จะจัดเล็กๆแค่นี้ค่ะแค่จัดในอำเภอง่ายๆนะคะ
solcando i mari di tutto il mondo, America, Messico, porti lontani
ก็จะมีแค่นายอำเภอนะคะแต่ก็ไม่ใช่ตำแหน่งนาย
e affascinanti.
อำเภอค่ะ
Poi, dopo 6 mesi,
ก็จะเป็น consigliere comunale ทำหน้าที่เป็นนายทะเบียน
è arrivato in Mediterraneo
ถ้า ออกเสียงไม่ถูกเป๊ะก็ขอประทานอภัยนะคะเป็นคนที่มี
e con lui l'incontro con Alessandro.
อำนาจในการลงนาม
Era l'agosto del 2023. La nave faceva scalo a Civitavecchia
ในทะเบียน สมรสของ คู่ สมรสได้ค่ะเมื่อเริ่มต้นเปิดงานแล้ว consigliere
ogni giorno di giovedì. E in uno di quei giovedì
ก็จะประกาศอ่าน
i loro sguardi si sono incrociati.
ประวัติของเราเล็กๆน้อยๆน่ารักๆนะคะ
È bastato un solo giorno
บางทีแต่ละ Comune ก็จะไม่เหมือนกันบางที่ก็จะไม่มีอ่านประวัติของเราสำหรับ
per far nascere la scintilla. Poi la partenza,
ท่านนายทะเบียนคนนี้นะคะเขาก็จะ
il timore di non rivedersi
ไปทำการบ้านก่อนนัดเจอเรา
e il messaggio che cambia tutto.
ก่อน
Ti aspetto a Fiumicino prima di partire dei viaggi.
แล้วก็ สอบถามประวัติเราเจอกันยังไง แล้วก็มา
Alessandro non ci pensa un attimo.
อ่านประวัติของเราตอนเริ่มงาน
Parte, la raggiunge, la
ให้ แขกร่วมงาน ได้ฟัง
saluta con un cuore colmo di emozioni.
ด้วยนะคะก็ น่ารักดีค่ะพออ่าน ประวัติเราแล้วเขาก็จะต่อ
Da allora l'attesa e i contorni hanno alimentato quest'amore con forza e determinazione.
ด้วย สิทธิ ประโยชน์ต่างๆนานาที่
E infine lei ha compiuto una scelta coraggiosa:
เรา จะ ได้รับในการจดทะเบียนสมรส
lasciare il lavoro per inseguire il desiderio più grande,
ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นข้อความ ยาวยืดยาวหน่อยเราก็ไม่เข้าใจทั้งหมดค่ะแต่ก็พอเข้าใจคร่าวๆ
vivere la sua vita accanto ad Alessandro.
ท่านนายทะเบียนเขาก็จะอ่าน
Oggi siamo qui per dare a questo amore la forza e la forma del matrimonio,
ชื่อเจ้าบ่าวแล้ว ก็ บอกข้อมูลเจ้า บ่าว
davanti alla legge
ว่ามันตรงไหมนะ
e alle persone che più contano.
คะทุกอย่างเกิดวันที่เท่าไรชื่ออะไรนามสกุลอะไรแล้ว ก็จะตามด้วยเจ้าสาวนะคะข้อมูลต่างๆของเรานะคะชื่อวันเกิดเดือนปีเกิดสถานที่เกิดแล้ว
Lei è il signor Alessandro Scappini? Sì. Lei è la signora Prapon Buan?
ก็ท่านนายทะเบียนก็
Per debito d'ufficio e norma loro, do lettura degli articoli del Codice Civile che regolano i diritti e doveri dei coniugi tra loro.
จะอ่าน นะคะว่าหลังจากแต่งงาน benefit ต่างๆจะ มีอะไรบ้าง จะเกิด อะไรขึ้นบ้างว่าง่ายๆก็จะอ่านยาวหน่อยค่ะใกล้จะถึงช่วงสำคัญแล้ว
Articolo 143.
ค่ะที่ท่านนายทะเบียนจะถามว่าเจ้าบ่าวจะยอมรับเจ้าสาวเป็นภรรยาไหมเจ้าสาวจะ
Diritti e doveri reciproci dei coniugi. Assumono i medesimi doveri. Dal matrimonio deriva l'obbligo reciproco alla fedeltà,
ยอมรับเจ้าบ่าวเป็นภรรยา ไหม อันนี้เราต้องตอบมา ดูช่วงนี้แหละตื่นเต้นมากอีฉันลองฟังดูนะ
all'assistenza morale e materiale, alla collaborazione nel...
คะ
Lei, signor Alessandro Scappini, intende di prendere per moglie la qui presente Prapon Buawan?
Sì.
เจ้าบ่าวตอบทันที
E lei, signora Prapon Buawan,
Saranno le forze che saranno.
intende di prendere per marito il qui presente Alessandro Scappini?
Sì.
อีฉันมีการอึ้งอยู่นิดนึงค่ะ ก็ตอบช้าไปนิดนึง เพราะว่าจังหวะนี้รู้สึก
In seguito alle vostre risposte affermative.
สับสนมากมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่างงตัวเอง
Io, Flavio Fustaino, ufficiale dello Stato civile del Comune di Santa Marinella, vi dichiaro, in nome della legge, uniti in matrimonio, marito e moglie. Un applauso.
ก็ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ ว่าเป็นสามีภรรยากัน ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเซ็นทะเบียนสมรสนะจ๊ะ
Chiedo ora ai testimoni di avvicinarsi alla coppia. Sì, già detto così.
จังหวะ เจ้าบ่าวเซ็นนะคะ ก็ชัดเจนค่ะ ตอนอีฉันเซ็นก็จะมีคนมาบังค่ะ จะมีเซ็นไป2รอบ เพื่อนเจ้าสาวเซ็นเป็นพยาน เพื่อนเจ้าบ่าวเซ็นเป็นพยาน ก็มาถึงช็อตพีคในงานแต่งแล้วค่ะ ได้แหวนมาปุ๊บ เจ้าบ่าวก็สวมให้เจ้าสาวทันทีนิ้วนางข้างซ้ายนะคะ ปั๊บเข้าให้ จุ๊บไปหนึ่งที จุดพีคอยู่ตรงนี้ค่ะ เจ้าบ่าวสวมแหวนให้ตัวเอง <laughs> โคตรฮาเลย
Devo mettere di essere lento.
อีฉันนี่อึ้งเลย นายทะเบียนบอกว่า
Devo mettere lento.
เอาให้เจ้าสาวสวมให้ แม่รีบถามเลยเกิดอะไรขึ้น ต้องถอดแหวนแล้วก็ให้เจ้าสาวสวมให้ใหม่ค่ะ ฉันก็สวมแหวนให้เจ้าบ่าวเรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธี <laughs> โคตรน่ารักเฮฮาปาร์ตี้กันมาก ขำมากเลย สงสัยคนอิตาลีนี่เจ้าบ่าวสวมแหวนให้ตัวเอง <laughs> นี่พูดเล่นนะคะ
Adesso dobbiamo dare lettura dell'atto di matrimonio, quello che è proprio il documento ufficiale. Quindi l'anno 2025 a D30 Civitavecchia, in data 21 luglio 2025, qui di seguito trascritta, mi chiedono di essere uniti in matrimonio. Quindi ho domandato allo sposo se intende di prendere in moglie la qui presente Buawan Prapapon e a questa se intende di prendere in marito il qui presente Scappini Alessandro, ed avendomi ciascuno risposto affermativamente a piena intelligenza anche dei testimoni sotto indicati, ho dichiarato che i medesimi sono dell'ufficiale dello Stato civile del Comune di Civitavecchia che, munita del mio...
อันนี้เราก็เซ็นสำเนาทะเบียนสมรสนะคะ ใบแรกที่เซ็นเป็นใบใหญ่ๆที่เขาเก็บไว้ที่ Comune ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องแจ้งความประสงค์ก่อนว่าเราขอสำเนาทะเบียนสมรสด้วย เขาก็จะจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ
เราจะ
จะได้ไม่ต้องกลับไปขอคัดสำเนาที่อำเภออีกรอบนะซึ่งเจ้าบ่าวเซ็นเจ้าสาวเซ็น
คะ
เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวเซ็น แล้วก็นายอำเภอเซ็นเป็นอันเสร็จพิธี
ใบ
สำเนาทะเบียนสมรสก็จะมี2ก๊อปปี้ อันหนึ่งก็ให้สามี อันหนึ่งก็ให้ภรรยาเก็บไว้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธี เราก็นำกลับบ้านได้
เราก็ใช้สำเนาทะเบียนสมรสเพื่อจะไปยื่นขอ Permesso di soggiorno di famiglia
หลังจากแต่งงานนะคะ
เป็นอันเสร็จพิธีน่ารักน่ารักใน Comune ของเราแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ ชีวิตคู่กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะคะ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังจะแต่งงานใน Comune ในอิตาลีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอแอบบอกความรู้สึกหลังแต่งงานนิดนึงนะคะ จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มั่นคงขึ้น เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันข้างนอกนะคะ ภาพบรรยากาศริมทะเลสวยๆเลยค่ะ